ไว้แม่จะถ่ายด้วยหันหน้าไว้เฉย ฟิน <laughs> พาพี่ดื้อออกมาเดินนะคะ ลูกปิดเทอมต้องหากิจกรรมให้ทำ เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวที่น้ำตกค่ะ ฝรั่งนอนอาบแดด <laughs> แม่ดื้อจะเอาเชือกไปผูกต้นถั่วลันเตานะคะ ส่วนอันนี้ก็คือผักที่แม่ดื้อจะเอาไปให้เพื่อนนะ อันนี้คือใบผักอีตู แล้วก็ต้นอะไรนะสะระแหน่แม่ดื้อแม่ดื้อโละกอเขาก็เลยตัดมามามาใส่กระถางนะคะ แล้วอันนี้ก็ เอ่อมะเขือเทศสีม่วงนะคะ กำลังจะเป็นดอกแล้วแม่ดื้อคิดว่าเนี่ยเห็นมันเป็นตุ่มอยู่ข้างในนะคะ ก็เลยว่าจะเอาไปให้เพื่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปทำสวนผักให้เสร็จก่อนค่ะ ทากบุกสวนแม่ดื้อนะ แม่ดื้อก็เลยโละต้นขุดเมื่อเช้าเนี้ยค่ะ เอาต้นสะระแหน่ออกหมดเลย แต่ว่าในนี้ไส้เดือนเยอะมากเลย แม่ดื้อก็เลยคิดว่าเจ้าพวกไส้เดือนคงขึ้นมาจากใต้ดิน เพราะว่าแม่ดื้อตัดก้นเขาออกหมด มันเหมือนท่อวางไว้เฉยๆอะค่ะ อันนี้ก็เลยย้ายต้นหอมมา เพราะว่าทากไม่กินต้นหอมนะคะ ส่วนอันนี้ ส่วนต้นถั่วลันเตานะคะ แม่ดื้อเอาไม้ปักไว้แล้ว แล้วก็จะเอาเชือกมาผูกนะคะ แม่ดื้อปลูกถั่วลันเตาสองพัน พันฝักอ้วนกับพันฝักแบนๆเหมือนที่ขายอยู่ที่เมืองไทยค่ะ ไม่รู้ว่าพันอะไรเป็นพันอะไรนะ แล้วก็อันนี้กระเจี๊ยบเขียวแม่ดื้อไม่ได้กินหรอกค่ะ อากาศเย็นนะ ปลูกไม่ได้ แม่ดื้อก็ทดลองเนาะ แล้วก็ กระถางนี้นะคะ ที่แม่ดื้อปลูกต้นผักชีมันไม่งาม แม่ดื้อถอนไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาคะน้ามาปลูกแทน แต่ยังไม่ปลูกตอนนี้นะ ตอนจะไปเที่ยวถึงจะปลูกค่ะ เพราะว่าแม่ดื้อไปเที่ยวห้าอาทิตย์ ถ้าลงคะน้าไว้ตอนนี้ก็คือมันจะแก่ก่อนแม่ดื้อจะกลับบ้านห้าอาทิตย์นะคะ ส่วนอันนี้ต้นมะเขือเทศที่เพื่อนให้มาก็ออกดอกแล้วนะ นี่ค่ะเป็นดอกละ ส่วนสองต้นที่อยู่ข้างนอกนู้นเหลืองไปหมดแล้วค่ะเนี่ย ไม่น่าจะโต ส่วนอันนี้มะเขือเทศม่วงของแม่ดื้อนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นดอกเหมือนกัน แต่ว่าดอกเขายังแบบเล็กๆตุ่มๆอยู่ข้างในนะคะ นี่ อันนี้ก็มีดอกแล้วนะคะ อันนี้สามต้นนี้เป็นสีม่วง ที่แม่ดื้อซื้อเม็ดมาปลูกนะ แล้วก็ต้นต้นพริกนะคะ แม่ดื้อแยกเขามาใส่เป็นกระถางแบบนี้ ตอนแรกปลูกในกระถางยาว คอยแต่จะเหี่ยวเรื่อยเลย แม่ดื้อก็หาหาข้อสงสัยไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรมันถึงเหี่ยว ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็เลยเอามาแยกใส่กระถางเนี้ยนะคะ ก็งามค่ะ ไม่มีวันไหนเหี่ยวเลย ทีนี้งามทุกวันเลย แม่ดื้อก็ดีใจแล้วนะคะ ห่วงต้นพริกนี่แหละ เพราะว่าดอกเยอะมากเนี่ย ติดเม็ดเต็มเลยนะ แม่ดื้อก็กลัวว่าเขาจะตายเนาะ เนี่ยดอกเต็มต้นเลยค่ะ ก็ไม่ตายแล้วค่ะ รอดละ อันนี้ก็สะระแหน่นะคะ ที่แม่ดื้อขุดมาจากข้างนอกนะ เสียดาย อันนี้ต้นสตรอเบอรี่ก็ลูกก็เริ่มโตแล้วนะคะ ผักบุ้งก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ ข้างหลังก็ผักบุ้งแต่ว่าเพิ่งเพาะเอาเม็ดโรยนะคะ ผักชีกระถางนี้ก็ไม่งามนะคะ เนี่ยมันจะยาวแบบเนี้ย แม่ของแม่ดื้อกำลังส่งเม็ดผักมาให้นะ แม่ดื้อก็ว่าเดี๋ยวได้เม็ดผักจะมาถอนออกแล้วจะปลูกใหม่นะคะ นี่ค่ะ พรวนดินรดน้ำใส่ปุ๋ยให้ทุกต้นแล้วนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นสะระแหน่ที่แม่ดื้อขุดจากข้างนอกมานะคะ จะปลูกในบ้านแล้วขี้เกียจไปตามเก็บตัวทากแล้วค่ะ ตัวทากมันเข้ามากิน แม่ดื้อโมโหไง แม่ดื้อก็เลยย้ายทั้งกอเลยค่ะ เอามาไว้ในบ้านแล้ว อันนี้ก็ต้นต้นผักอีตู่ของแม่ดื้อนะคะ ปลูกทั้งหมดได้เจ็ดต้นเนาะที่แม่ดื้อให้ดูตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ สี่ต้นนั้นก็จะไปให้เพื่อนนะคะ สามต้นนี้ก็จะปลูกเก็บไว้เองนะคะ จะได้ทำอะไรกินหรือยังก็ไม่รู้กลัวเขาออกดอกก่อนค่ะ ยังไม่มีเมนู เพราะว่ายังไม่มีเมนูจะทำอะไรกับผักอีตู่นะคะ ส่วนนี้ใบโหระพาแม่ดื้อตัดเอาไปผัดแล้วก็เนี่ยเหลืออยู่คาต้นอยู่เท่านี้นะคะ นู่นแหละก็จะตัดอีกทีนึงหลังจากกลับมาจากไปเที่ยวเลยค่ะ อันนี้กระเจี๊ยบเขียวนะคะ มันมันปลูกที่นอร์เวย์ไม่ได้ แต่ต้นเขาอ้วนนะ แต่ใบมันออกเหลืองๆ แม่ดื้อคิดว่าอากาศเย็น มันร้อนไม่พอนะคะเนี่ยแม่ดื้อปลูกข้างในสองต้น นอกนั้นอยู่ข้างนอกหมดเลย ก็ไม่งามสักต้นนะคะ ข้างนอกก็ตายนะคะ ทีนี้มาดูถั่วแขก นี่ฝักนี้ฝักใหญ่ที่สุด ก็เป็นสีม่วงแล้วนะคะ ตอนเขาออกมาใหม่ๆเขาจะเป็นสีเขียวเห็นไหมคะเนี่ยจะเขียวๆแบบนี้ พอเริ่มโตก็จะเป็นม่วง อันนี้ก็ม่วงแล้วเนี่ย ก็ดอกเยอะนะคะ แม่ดื้อก็หวังว่าจะให้ติดทุกทุกดอกนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง เห็นไหมคะ ติดหลายฝักอยู่นะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อไปมัดต้นถั่วลันเตาก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยค่ะ อันนี้คือที่แม่ดื้อพันเชือกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะให้เขาเลื้อยขึ้นมาบนนี้ค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะ ปีนี้ปลูกผักไม่ค่อยงามเลยค่ะ ข้างนอกน่ะ เชือกแม่ดื้อหมดนะคะ เดี๋ยวให้พี่ยิ้มไปซื้อให้ พี่ยิ้มกำลังออกไปซื้อให้อยู่ค่ะ เดี๋ยวก็กลับมาแม่ดื้อโทรบอกว่าเชือกหมดไปซื้อให้หน่อย ก็กำลังออกไปซื้ออยู่นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่ยิ้มกลับมาค่อยมาทำต่อ เขือเทศที่แม่ดื้อบอกนะคะ เอามาปลูกข้างนอกไว้ เพราะว่าข้างในไม่มีที่เนี่ย ก็ต้นเขาก็ไม่งามนะคะ ใบเหลือง แคระแกรนนะคะ ก็คงไม่โตหรอก เดี๋ยวแม่ดื้อจะปลูกต้นหอม เพราะอันนี้เป็นผักชีละ ได้มาแล้วค่ะ พี่ยิ้มจะมาดูสวนผักแม่ดื้อที่แม่ดื้อมัด สวยไหม
Zwei, zwei.
<laughs> ได้ครีเอทีฟ <laughs> For sure อยากคอนโฟถามพี่ยิ้มว่าครีเอทีฟไหม ดูนะว่าแม่ดื้อจะได้กินหรือเปล่า แม่ดื้อรดน้ำเสร็จแล้วนะคะ <laughs> อุ๊ยต้นฟักแมวล้มเลย ก็เดี๋ยวจะขึ้นบ้านแล้วนะคะ เสร็จงานแล้ววันนี้สดชื่นเลยค่ะ มีความสุขละ เดี๋ยวขึ้นบ้านไปทำกับข้าวกันนะคะ พี่ยิ้มซื้อหอยแมงภู่มาฝากนะคะ สองกิโล แล้วก็แม่ดื้อก็ไปเก็บใบโหระพาที่ในสวนนะคะ เดี๋ยวจะนึ่งกินกับพี่ดื้อนะคะ ไฟที่ครัวแม่ดื้อก็ไม่มีนะคะ มันก็เลยจะมืดแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวแม่ดื้อจะปิดฝา แล้วก็จะอบให้เขาสุกนะคะ นี่ค่ะสุกแล้วนะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แม่ดื้อตำนะ พริกพริกใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าแม่ดื้อไม่กินเผ็ด แต่ว่าแม่ดื้อมีรากผักชีต้นผักชีเยอะนะ ก็เลยเป็นสีเขียวเยอะกว่าสีแดงนะ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะไปกินกับพี่ดื้อแล้วค่ะ อ้าหมดทุกตัวแล้วเนาะ ตัวอ้วนอยู่นะคะ หอย เวลาหอยที่เขามาขายเขาจะเก็บตัวเล็กๆนะ เขาไม่ค่อยเก็บตัวใหญ่ค่ะ แต่ว่าอ้วนอยู่ทานอาหารเช้ากันค่ะ อันนี้ก็คือของเหลือจากเมื่อวาน อันนี้ผัดกุ้งหมึก แค่ใส่น้ำมันหอยนะคะ อันนี้ของแม่ ก็ผัดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวไว้กินตอนเย็นด้วย พี่ดื้อกินแค่เช้านะคะ เย็นเดี๋ยวข้าวเย็นกินกับพ่อ แล้วก็ผัดผักบุ้งที่เหลือค่ะ อ่ะเสร็จแล้วลูกหนูมามันแล้ว กินผักด้วยลูกจะได้โตตอนแม่เป็นเด็กแม่ไม่ค่อยกินผักนะ เยาวันไม่สอนให้แม่กินผัก แม่เลยสอนให้หนูกินผักเก่งๆ อร่อยอะไรไหมครับ เก่งมากลูก แม่ดื้อกินข้าวก่อนนะคะ วันนี้อากาศดีดูข้างนอกมีแดด เดี๋ยวแม่ดื้อจะพาพี่ดื้อออกไปเดินนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวนางจะเบื่ออยู่แต่ในบ้าน
Bilde.
<laughs> พาพี่ดื้อออกมาเดินนะคะ ลูกปิดเทอมต้องหากิจกรรมให้ทำ เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวที่น้ำตกค่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던
วันนี้อากาศดีนะ คนมาเดินเต็มเลย ไปค่ะ มีหลายเขาให้ขึ้นนะ แต่ว่าแม่ดื้อจะไม่ถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้เอาเก็บไว้ดูวันหลัง เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่นั่งกินข้าวเที่ยงตรงน้ำตกค่ะ ไว้แม่จะถ่ายดูทำหน้าไว้เฉย พิน แม่มาแล้วนะวิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวเราจะนั่งกินอาหารเที่ยงกันที่นี่นะคะ น้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะตอนนี้เป็นหน้าร้อน ถ้าช่วงตอน หิมะละลายน้ำจะเยอะค่ะ ท่วมตรงนี้เลยแหละ นั่งตรงนั้นใกล้ๆน้ำน่ะ ฝรั่งนอนอาบแดด <laughs> พี่ดื้อเป็นคนแพ็คอาหารเที่ยงนะคะวันนี้ อเล็กซานเดอร์ใครเป็นคนทำอาหาร ยกมือขึ้น เย้เหออร่อยไหมครับ หมดแล้วเหรอลูก กินน้ำไหมมาเอาน้ำอยู่นี่ ก็นั่งเล่นอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ปล่อยให้พี่ดื้อปีนป่ายไปตามที่เขาต้องการนะคะ แม่บอกให้หนูปีนเล่นแล้วค่อยกลับบ้าน ชอบไหมลูก เออไอหมูของแม่ แม่ไม่ไปหรอกแม่ยืนอยู่ตรงนี้ <laughs> ไอ้ลิง <laughs> กลับบ้านแล้วค่ะ ไป
กลับบ้านนะจ๊ะ
กลับบ้านแล้วค่ะ
<laughs>
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey hey yeah yeah. I can control.